สวัสดีครับ FC ที่รักทุกท่านทุกผู้ทุกคน บ่ไกลก็ดี ใกล้ก็ดี เข้ามาเห็นก็ดี เป็นแวะผ่านมาเห็นก็ดี เนี่ย วันนี้ก็เลยมานี่นะ มาอยู่ไอ้ มาส่งแฟง เมื่อเก็บแฟง ก็เลยถือตลาดมาจับจ่ายใช้สอยเครื่องของใช้ประจำชีวิตประจำวัน หรือว่าของอำนวยความสะดวกของเราที่ใช้กัน ก็เลยถือโอกาสถ่ายทำมาดูว่าจอดอยู่ไหน วันนี้จอดอยู่ที่โลตัสอำเภอหนองไผ่ มาอำเภอนี่ มาส่งของ ก็ถือโอกาสมาจ่ายใช้ของ ก็เลยถือโอกาสทักทายสวัสดีเด้อ เพราะว่าโดนปิดกั้นตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย 2 ทุ่มเมื่อวานเนี่ย ถึง 2 ทุ่มมื้อนี้อะ 24 ชั่วโมงอะ เลยบ่ได้โพสต์หยังเลยมื้อนี้ ก็เลยบ่หาทางโพสต์ไป โอ้ย เฮ็ดหยังดี เฮ็ดไปขึ้นเส้นหนึ่งบ่เนาะ เฮาสิตอบได้บ่ ก็เลยถือโอกาสว่านั้นก็เลย ถ้าบ่ได้ก็เลยสิโพสต์ไปซื่อนะ จะโพสต์ทิ้งไว้ เอาแต่พี่น้อง FC พี่น้องทุกคนเห็นก็กดเบิ่งนำเด้อ คันตอบหยังบ่ได้ก็คือมันตอบบ่ได้ตอนเนี้ย ก็เลยโพสต์ได้ซื่อนะ น่าจะโพสต์ได้อยู่ดอก ถ้าบ่ได้ลองโพสต์เบิ่งว่าเมื่อวานนี้ เพราะโดนปิดกั้นมา 24 ชั่วโมงอะ ฮอด 2 ทุ่มพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ 2 ทุ่มสิลองเล่นเบิ่ง 2 ทุ่มกว่าพุ้นน่ะ สิลองทักทายอีกใหม่ทีหนึ่ง ว่าสิได้บ่ ได้ก็บ่ได้ บ่ได้ก็จะค่อยว่ากันใหม่เนาะพี่น้อง สู้อย่างหนาใจ แต่เพิ่นบ่ให้ไปบ่ได้ต่อเดี๋ยวเท่าใดก็บ่รู้เทื่อ แต่ก็ผิดกฎหยังเนาะ ผิดกฎ แกว่าผิดกฎนะ โอ้ย ก็คือบ่ได้เฮ็ดหยังผิด บ่ได้โพสต์อันที่มันเลวร้ายนะ แต่ก็โพสต์ดุเติบอยู่นะ ก็เลยมาถือโอกาสบรรยายระบายความในใจให้พี่น้องได้ฟังกัน <laughs> เกินน้อยเนื้อต่ำใจเติบหนึ่ง เพราะว่ามันก็เฮ็ดมาเต็มที่แล้วเด้ ก็เลยมาโดนจั่งซี้ก็เลยเสียความรู้สึกนิดหน่อย แต่ก็สู้เก่านะพี่น้องเนาะ บ่ท้อดอก สู้คือเก่านะ เนี่ย อยู่แถวตลาดเนี่ย โอเคครับ คราวนี้ก็สิขอตัวเข้าไปจับจ่ายใช้สอยซื้อของหน่อยกันเด้อ ไปตากแอร์ก่อน ฮ้อนจังอยู่นอกอะ ว้า เบิ่งแดดเด้อ โอ้ ฝนก็จะสิมาบ่ มื้อแลงนะ สิลงนะ มื้อแลงนะ แต่ตอนนี้บ่น่าตกเลยครับผม วันนี้ EP นี้เอาแค่นี้กันเด้อ EP หน้าสิทักทาย สวัสดีกันใหม่ สวัสดีครับ